Rising up to the sky. I own the night.
ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่สู่เกม Minecraft นะครับ หนึ่งจุดแปด นะครับ วันนี้เราก็อยู่สู่เซิร์ฟใจดำนะครับ อ่า วันนี้เราก็อยู่กับเพื่อนนะครับ อยู่กับรุ่นน้องสมาชิกของเราชื่อ แอคนะครับ เว้ย เอิร์ธนะครับผม น้องเอิร์ธครับ วันนี้เราก็จะมาเอาชีวิตรอดนะครับ ใน part แรกนะครับ ว่าเราจะเอาชีวิตรอดในเซิร์ฟนี้ได้หรือไม่ จะโดนคนเกรียนเราหรือไม่นะครับ เรามาดูเลยกันดีกว่า อย่างแรกนะครับพระอาทิตย์ก็ขึ้นแล้ว สวยมากครับพระอาทิตย์ เราก็อยู่ภูเขานะครับ ซึ่งตอนเนี้ยเราต้องหาเสบียงกลับบ้านนะครับ โอเคครับ งั้นเราไปกันเลยดีกว่านะครับ ไป อ่า ทำไมถึงน้องเอิร์ธถึงไม่พูด ก็คือน้องเอิร์ธเขามีปัญหาขัดข้องในการไมค์นิดหน่อย ในเรื่องไมค์นิดหน่อย ไม่ใช่ในการไมค์เดี๋ยวสักครู่นะครับ โอเคครับ ฆ่าแกะเลย ฆ่าแกะเลย โอเค โอเค แกะหนึ่งตัวฆ่าไปเลย เพื่อในการมีเตียงนอน คราฟเตียงนอน เราจะได้นอนได้อะไรอย่างนี้ แต่เราว่าเป็นเพื่อเพื่อความสวยนะครับ อันนั้นเสียงทอกๆหรือว่านั่นอ่ะ อ๋อ ก็ขออภัยกันด้วยนะครับ อาจจะมีเสียงทอกๆหลุดออกมา สร้างบ้านแถวไหนดีอะน้อง หาจุดดีๆอะ ไม่ให้คนมาแบบมารบกวนเรา อะไรอย่างนี้ นั่นอะไรอ่ะ อ๋อกระต่ายนึกว่าหมา อ๋ออ๋ออ๋อไปตีโฮ้ยกระต่ายลอยได้ <laughs> เอื้อโอ้โหกระต่ายตายเลย ใจร้ายมาก ไปกันต่อนะครับ อืม แถวนี้แม่งป่าดงดิบเลยนะครับ เราจะไม่สามารถสร้างบ้านได้นะครับ ในข้างล่างนะครับ เราส่วนมากเขาจะสร้างบ้านกันบน บนต้นไม้กัน นะครับ งั้นเราไม่สร้างดีกว่า งั้นเราไปกันต่อนะครับ ปึ๊บ เอา ไปกันเลย ฮึบ ฮึบ ชึบ อืม ลงน้ำพอดี อืม เราจะเดินไปไกลแค่ไหนเนี่ย สักครู่นะครับ โอเค แกะอีกตัวหนึ่งตีเลย ฮึบ อื้อหือ เมื่อกี้ฝากพลังไว้ที่ตะตุ่ม ตอนนี้นะครับ น้องเอิร์ธเขาจะไปได้หรือไม่ อุ้ยเขาเรียบร้อยเลย <laughs> เรียบร้อยครับ เขาไม่รอดครับ แต่เอ้ยเขาเขารอดครับ แต่แบบ ผ่านไปไม่ได้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขุด เดี๋ยวพี่ขุดให้ เดี๋ยวขุดลงมา โอเค ไปกันต่อนะครับ อ่า ถ้างั้น อ่า ตีไม้ เราไป นี่ดีกว่า ไปเกาะเกาะดีกว่า ที่อยู่เกาะ เราจะเดินทางไปเกาะกัน เราไม่อยู่ เราไม่รู้ว่า เกาะมันอยู่ที่ไหน เราก็ ล่องน้ำไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพี่ทำให้ เดี๋ยวพี่ทำให้ ทิ้งไม้ อ่ะ เอาไป โอเค ไปดีกว่านะครับ ไปล่องเรือเลย Let's go อุ้ย มีคนข้างหลังมา เฮ้ย หนีหนีหนี เอ้ย ไม่จะมากวนเราอ่ะ เวละเวละไม่เอาไม่เอาไม่เอา เราเราว่าเราว่าเราเจอคน คนที่แบบไม่พึงประสงค์แล้วนะฮะ น้องเขาก็อยู่นิ่งเลยนะฮะ เรา เราว่าเรานี่ดีกว่า เราไปดีกว่านะฮะ เรียบร้อย ไม่รอด <laughs> จบเลยครับ โอ้ ไม่รอดนะครับ เออ ไม่ต้องทีพีมาหาพี่แล้ว พี่ตายไปแล้ว <laughs> เออ ไม่ เราไม่ท้อ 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 เราจะไปต่อ อุปสรรคเรา เราไม่มีวันท้อ อยู่ไหนอะ อยู่นิ่งๆสิจ๊ะ โอเค โอเค อยู่นิ่งๆ โอเค ไปกันต่อนะครับ อ่า เรืออยู่เปล่า เอาเรือพังไปแล้ว ถ้างั้นเราไปกันอีกรอบหนึ่งเอาไหม ตอนนี้เราจะจริงจังกันละ อ่า home zone เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โลกสร้างบ้าน โอเค โอเค เราไปกันต่อ ไป เราจะไม่ท้อนะครับ ไปกันต่อ แบบไม่โหลด ไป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  ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว แปดนาทีละแปดนาทีละ เราต้องหาให้ได้นะ part นี้ เร็วเร็วเร็วไปไปไป part นี้เราต้องหาบ้านให้ได้ หาที่อยู่ให้ได้ หาที่รอดให้ได้ ฮึบแป๊บนึงนะครับ โอเค ตีพี่ทำไมอ่ะ ไป ไปกันต่อ เจ็บนะเมื่อกี้อ่ะ ฟึบ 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 แถวนู้นมันโห ไม่มีต้นไม้เลยอะ ลงล่างกันดีกว่า ฮึบเสียเลือดหน่อยไม่เป็นไร โอ้โห โอเค รู้สึกว่าคนอื่นนี่โอ้โห ทำทางยาวๆนี่น่าจะจำทางไม่ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่อย่าให้คนมาเกรียนผมละกัน เฮ้ย ใครอะ อ๋อเพื่อน รุ่นน้อง อยู่ข้างหลัง หล่อนเลย แกะแกะ โอ้โห เขาทำทางอะ ดูสิครับ ดูเขาทำทาง ธรรมชาติไม่ได้สร้างแน่นอนนะครับ คนสร้างเนี่ยแหละครับ อย่างนี้แน่นอนเลย อ่า อ่า ครับ ครับนี่หน่อยครับ เรือให้พี่หน่อยดิ เรือพี่ไม่มีแล้วอะ โอเค ขอบคุณมากครับ คือของน้องมีเรืออีกเปล่า ไม่มีเหรอ งั้นพี่ท่องเรือไปเอง แล้วน้อง ที พี มา โอเค จะได้ประหยัด มาเลย รอก่อนนะ อุ้ยทำไม เอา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  ทำไมเซิร์ฟนี้ทำไมรู้สึก <laughs> แบบไม่ค่อยโหลด น้องครับ น้องเห็นพี่ป่ะครับ ทำไมพี่เป็นอย่างนี้ครับ อ้าว <laughs> มาอยู่ที่เดิม <laughs> อะไรเนี่ย ถ้างั้นเราเปลี่ยนแผน เราไม่ท่องเรือ ท่องเรือแล้วมันรู้สึก นะ เซิร์ฟค้างเลย แมปไม่ค่อยโหลด เราว่าเราสร้างบ้านแถวนี้กัน กันดีไหมน้อง เอาเปล่า สร้าง สร้างแถวนี้เปล่า คิดว่าดีป่ะ อันนี้ก็สิบเอ็ดนาทีแล้วเนี่ย โอ้โห เราเจอหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งนะครับ ไปดูกันเลยดีกว่าครับ สงสัยหมู่บ้านนี้ เดินทางมายาวไกลแน่นอนนะครับ เราถึงได้เจอถึงขนาดนี้นะครับ เรามาดูกันเลยดีกว่าว่ามันคืออะไร มีหมู่บ้านอยู่สองหลังนะครับ โอ้ มีโพป่ะเนี่ย กรรมครับ มีโพครับผม เราไม่สามารถดูได้ เราดูซอกๆตรงนี้ดีกว่า ว่ามันคืออะไร อ่า เราคิดน่าจะเป็นที่ อ่า ฟาร์ม น่าจะเป็นฟาร์มมั้ง ที่ปลูกผัก นั่นไง เห็นตรงข้างๆก็ใช่เลย อ่า จะแอด จะ จะนี่มาทำไมอะ ที พี มาทำไมอะ งั้นเราเดินกันไปต่อเลยนะฮะ อืม คนอยู่เยอะนะ ดูแล้วมีอยู่สามหลังแล้วนะ ที่ผมเห็น อะไรเนี่ย ทำไมเป็น อ่า ศาลา ศาลา ศาลาเนี่ย ทำไมมันเป็นศาลา ศาลา ศาลาใบไม้ ใครได้ยินเสียงนี่บ้างอะ เสียงจานพวกจงจานอะไรอย่างเงี้ย เออ หรือเขาเรียกว่าเสียงแทรก ทำไมบ้านเยอะจังอะ อย่าบอกนะว่า เราเดินไปตรงโน้น แล้วเราก็รีเทิร์นกลับมาตรงแถวนี้ <laughs> ตีพี่เลยนะ นี่นี่ตีตีตี เดี๋ยวมึงโดน เดี๋ยวมึงโดน ไปต่อ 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 ไม่ต้องหนี ไม่ต้องหนี ป่ะ เฮ้ย เสียงแม่ง เอะอะวายวาย ถึงยังครับ อยู่ไหนแล้วเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหล มายัง มายัง อืม เงียบเงียบนี้ เออ รู้สึกว่าเราจะเจอหมู่บ้านหมู่เอ้ยไม่ใช่หมู่บ้านสิหลังหนึ่งบ้านหลังหนึ่งหมู่บ้านหลังหนึ่ง อืม งงกับคำศัพท์ หมู่บ้านหลังหนึ่งที่ไม่ซึ่งไม่มีโพนะครับ เราว่าเรายึดที่นี้ดีกว่า ดีไหม เอาว่าว่า หรือยึดที่นี้ดีกว่าเออเกียนเกียน <laughs> เอาเลยเอาเลยจัดไปจัดไปหมู่บ้านนี้ก็น่าจะ ทำเลสวย อ่าทำทำดีมาก โอเค ซึ่งดีนะครับหมู่บ้านนี้ ไม่มีเจ้าของนะครับ เราก็ทำการยึดบ้านนั่นเลยนะครับ มาดูกันเลยดีกว่า รู้สึกว่าหีบนี้มันมีของนะครับ มีทั้งประตงประตู มีทั้งอะไร เดี๋ยวผม เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปขุดขุดไม้ก่อน นะ ขุดไม้แป๊บนึงนะ ช่วยช่วยพี่ขุดไม้หน่อย แป๊บนึงนะครับ ขุดไม้ยังครับ ซึ่งเขาได้สร้างบ้านอ่าแค่ชั้นเดียวอ่าตรงแถวนี้ก็ จะเป็นจุดชมวิวแต่ผมว่าผมเปลี่ยนดีกว่า ผมจะเป็นแบบ เท่ๆเลย เขาทำแบบ ธรรมดาธรรมดาพื้นบ้านพื้นบ้านของผมจะทำเป็นโมเดิร์นเลยทีเดียวทีเดียว นะครับไปเลยดีกว่าทำต่อ สวัสดีครับโอเค เมื่อกี้เกิดปัญหาขัดข้องอย่างหนึ่งโอ้ย โดนเกรียน ไอเอิร์ธ ไอ <laughs> มันตกหลุมเอง <laughs> โดดเองตกหลุมเองไอ้เหี้ย โอ้ย ตกหลุมเองเลย อุ๊ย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  โอเคครับ เมื่อกี้เกิดปัญหาขัดข้องอย่างหนึ่งก็คือในการอ่า ผมอะ ลงลงอยู่ดีๆ มันก็ นี่ให้เองเลย ปิดเองเลย ก็โดนเกรียนไปเลย นะครับ นี่โดนเกรียน หลักฐานเกรียน อ่า ไฟล์ผมไม่พอ อ่า ก็ผมก็เลยไปย้ายไปไฟล์ได้ดีดีกว่า มาต่อกันเลยนะครับ บ้านถึงไหนแล้ว บ้านก็เท่าเดิมนะครับ โอเค มากันต่อนะครับ ตอนนี้ก็ปลูกต้นไม้ ไม่มีอะไรมาก จะตีทำไม โอเคครับ เอาขุดต้นไม้ไปเลย ขุดต้นไม้ไป เดี๋ยวพี่ว่าจะออกไปหา ของแป๊บหนึ่ง สำรวจสักแป๊บ อืม บ้านพวกนี้สวยเนาะ ไม่มีการต่อทางด้วย เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าบ้านนี้มันเป็นยังไง โอเคครับ หึ รู้สึกว่า ผมเคยผ่าน เออ นั่นไง เราเดินกลับมา ที่เดิม โอ้โห เจริญพร เรากลับมาที่เดิมนะครับ อืม เป็นอะไรที่ ดับเบิลยู ที เอฟ มาก ปล้นได้ป่ะเนี่ย ปล้นไม่ได้ <laughs> อันนี้เขาทำทางอะไรเนี่ย ดูสิ มันคือทางอะไรไม่รู้นะครับ เราก็อย่าไปสนใจ อุ้ยกระต่าย น่ารักมาก อะ โห นั่นมันอะไรนั่นอะ เฮ้ยรางรถไฟ เฮ้ยไปดูไปดูเลยดีกว่าไปดูเลยดีกว่าเขาทำรางรถไฟนะครับมันมันมันเป็นยังไงเรามาดูกันเลยดีกว่า โห หมู่บ้านนี้แม่งทำรางรถไฟด้วย อืม โอ้ยว่าจะไปสายไหนเนาะ โอเคครับ เฮ้ยเจอคนครับ หืม นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะเจอคนเจอคนระวังก่อนระวัง ระวังระวังระวัง อ่า รู้สึกว่าน้องน้องเอิร์ธเขาแอบนะครับ เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวไปหาน้องเขา อุ้ยเจอคนเกรียน คนนี้แหละครับที่เกรียน เฮ้ย ฮึบ เฮ้ยเขาเห็นเราเขาเห็นเราเราเรารีบเรารีบ ฆ่าแม่ง เอ้ยออกไปฆ่าไม่ได้บายบายบาย อย่ามาเราอย่ามาหาเราอย่ามาหาเรามันมีสปอนสปอนนี่ด้วย เออ อย่ามาหาเราอย่ามาหาเรา เร็ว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 รับเร็วรับเร็วรับเร็ว เร็วมันมาแล้ว มาแล้วเออ เออ ตายเลย ไอ้น้องเอ้ยตายอุ้ย เอาเอาเอา เอา โคตร เอา นี่กวนตีน เออ ไม่เลิกใช่ไหม ไม่เลิกไม่เลิกเอิร์ธครับ เออตายแล้ว ไม่เออตายแล้ว เอิร์ธเอิร์ธไม่นะเอิร์ธ น้องเอิร์ธ พี่คิดถึงน้อง พี่ไม่น่าฆ่าน้องเลย เดี๋ยวพี่จะทำฝังศพให้ ยาวเกินไป เออเสียใจมากเออตายนะครับ part แรกเลย โดนผมฆ่า เสียใจ ก็จะคิดถึงนายเอิร์ธ ก็จะคิดถึงนาย เฮ้ย เฮ้ยนั่นมันผีเอิร์ธ <laughs> เฮ้ย ดูศพเองด้วยอ่ะเอิร์ธนะ ทำอะไรอ่ะ อ๋ออยากกลับหลุม อยากกลับหลุมที่เดิมใช่ไหมโอเคได้ งั้นปิดเลย ลงมาอีก ลงมาอีก โอเคครับ ผีเอิร์ธได้ลงข้างล่างไปแล้วนะฮะ ไปดูศพตัวเอง <laughs> โอ้โห เล่นอะไรเนี่ย ชีวิตมีความสุข <laughs> มีความสุขแน่นอนฮะ อยู่ในข้างล่าง อันนี้อะไรเนี่ย ลุย อื้อหือ ลุยชัยขมี่เกี๊ยว ลุยชัยมะหมี่เกี๊ยว อื้อหือ ไม่เอิร์ธนี่ แกล้งพี่เฮ้ย มีคนอยู่ มีคนมา มีคนมา ใครอ่ะ บินได้อีกแล้วอ่ะ มีแต่เจอ เจอแต่คนบินได้อ่ะ ดูสิ เซิร์ฟนี้นี่แบบอยู่ อยู่ไม่ได้นะครับ แม่งมีแต่คนบินได้ฆ่าเรา ระวังนะครับ จะโดนเกรียน จะโดน พอคุณสร้างบ้านระวังจะโดนคนอื่นมาตุยตูดนะครับ เซิร์ฟนี้ โอ้โห จะอยากให้พี่ฆ่าน้องใช่ไหมเนี่ย ได้ เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอ อยู่ไหน อยู่ไหน เอิร์ธ อยู่ไหน อุ๊ย เอิร์ธ เอิร์ธ จะเอากับพี่เหรอ อุ๊ย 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 จะตายไม่ได้ จะตายไม่ได้ ไม่ ไม่ เออ เออ เฮ้ย เอิร์ธนี่ โห คลิปนี้นะครับ ต้องเอาชีวิตรอดนะครับ แม่งมาตีกันเองนะครับ อืม อ่ะ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ กับ อี พี แรก ในการ ชีวิตรอด อ่า ชีวิตรอดในเซิร์ฟ เซิร์ฟ เซิร์ฟนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย ดูกันแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับผม อืออือ